สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับคลิปแรกของวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้นะครับของ Mitsubishi Lancer EX ขอบ 18 ตัวท็อปสุดเลยนะครับท็อปสุดของเขาคือขอบ 18 นิ้วนะครับรถ Mitsubishi Lancer นะครับก็เป็นรถที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับก็เอามีหนังหลายเรื่องนะครับเอารถรุ่นนี้ไปเล่นหนังมากมายนะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อตัวท็อปนะครับของรถ Lancer EX ตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อกันนะครับว่าขอบ 18 นะครับหลังล้อสเปคแบบไหน นะครับตัวนี้เห็นไหมครับล้อแท้เห็นไหมครับมีเขียนคำว่า Mitsubishi เลย นะครับล้อแท้นะครับแล้วก็เป็นขอบ 18 กว้าง 7 นะครับล้อจะกว้างแค่ 7 นิ้ว นะครับเท่านั้น นะครับก็คือเขาออกแบบมาเหมาะกับรถแล้วนะครับสวยงามนะครับชัดเจนตัวนี้นะครับ จุกลมตรงนี้เวลาท่านซื้อล้อกับเราหรือว่าขึ้นยางนะครับเราจะใส่ไปให้นะครับถ้าจุกที่ติดล้อมามันก็เก่าแล้วแหละเราก็เลยไม่ได้ใส่นะครับไม่ใช่ว่าจุกมันหายแล้วไม่มีไม่ใช่ นะครับล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ Mitsubishi 5 รู นะครับทุกรุ่นนะครับมีอะไรบ้างล่ะก็ Lancer EX แน่นอนนะครับ Space Wagon นะครับ Xpander Triton ตัวเตี้ยนะครับใส่ได้หมดสนใจสอบถามได้เลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ